ทีสยามไทยแลนด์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 
เขาแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะหลอกเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ
DJ Oats Remix Mix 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 Mix.
999 เราไม่ขาย FilmOHO ขายเพียง 888,000 บาทกับ Ranger Sport ขับ 2 คันนี้นะครับผม แต่ท่านผู้ชมท่านใดสนใจแต่งนะครับผม รับไปเลย wrap สีฟรี ชุดแต่งฟรี ล้อแม็กฟรี และยกสูงฟรี สวยๆ ไปเลยนะครับผมกับราคาเพียง 999,000 บาทนั่นเองนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ อยู่กับ FilmOHO นะครับผมและด้านข้างของฟิล์มอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับผมเป็น Ranger Sport นะครับผมและคันนี้ขับ 2 นะครับผม และคันนี้ครับผมเป็นแบรนด์ของแต่งฝีมือคนไทยคือคาโต้นั่นเองนะครับผมนะ และคันนี้นะครับผมมาในคอนเซปต์ของ Bumblebee นะครับผมที่เป็นสีเหลืองนะครับผมสีเดียวกับรถ Bumblebee เลยนะครับผมนะเรามาดูกันบ้างว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมสกู๊ปเล็กด้านบนนะครับผมที่เป็นสองข้างนะครับ ที่จะเหมือนตรงหมวกของ Bumblebee นะครับผมเป็นแนวแฉกๆอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนะ และในส่วนตรงกระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้าของคาโต้ที่เรียกได้ว่าเป็นลายรังผึ้งด้านในกันพวกสัตว์ปีกได้ด้วยนั่นเองนะครับผมและสามารถใส่สีได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีแดงนะครับหรือจะเป็นสีอย่างอื่นแจ้งฟิล์มได้เลยนะ และมาพร้อมกับในส่วนของ ไฟ daytime นะครับผมที่เป็นไฟหรี่สองข้างนะครับผมบอกได้เลยว่าหล่อสุดๆนั่นเองนะ มาดูกันต่อในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับผมกันชนด้านหน้าตรงนี้ครับผมเหมือนตรงคางของ Bumblebee หรือตรงปากนั่นเองนะครับซึ่งมีปั๊มโลโก้ของคาโต้ไปด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าหล่อๆแบบนี้ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับผมและถ้าเบื่อสามารถถอดออกได้ด้วยนั่นเองนะเรามาดูด้านข้างกันต่อเลย ด้านข้างของคันนี้มีอะไรกันบ้างนะ ในส่วนของคิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อเหลี่ยม บอกได้เลยว่าเป็นทรง Bumblebee ที่ดูสมส่วนที่สุดเลยนะครับผมนะ และในส่วนของช่วงล่างอย่างที่บอกไปมียกให้ด้วยนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับเป็นยกสูง 2 นิ้วนะครับผมนะ บอกได้เลยว่าเอาไปลุยได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะและในส่วนของยางนะครับผมเป็น ยางของ AT นะครับผมของกิตินะครับ4x4 นะครับบอกได้เลยว่าเป็นยาง all terrain นะ และในส่วนของล้อแม็กนะครับผมเป็นยางแบบ off ซึ่งผมบอกได้ว่าคันนี้เป็นสายลุยอย่างตัวจริงนะครับนะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างนะฮะ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมของคาโต้นะครับ ยังมีในส่วนของกาบข้างประตูนะครับผมและมีมิติเพิ่มมากขึ้นตรงด้านประตูท้ายนะครับผมเรียกได้ว่า หล่อเท่แบบสุดๆเลยนะ ดูด้านหลังกันต่อเลย ว่าด้านหลังมีอะไรกันบ้างนะ ด้านหลังของคันนี้นะฮะเราจะพูดไม่ได้เลย คือฝาท้ายผ่อนแรงในราคาที่ราคาแบบย่อมเยามากเลย สามารถยกได้มือเดียวปิดได้เลยนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าตัว Ranger Sport นะครับผมลืมบอกไป คันนี้นะฮะมีแอป Ford Pass นะครับผมที่สามารถเชื่อมต่อกับ มือถือ Android หรือมือถือ iPhone ก็ได้นะครับผมและโหลดฟรีใน Play Store และ App Store นั่นเอง และสามารถ ค้นหารถจาก มือถือได้ สตาร์ทรถได้ ปลดล็อกรถได้นะครับผมนะ บอกได้เลยว่าครบจบกับคำว่า Ford นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะฮะท่านใดสนใจรถสปอร์ตแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับผมในราคาเพียง 999,000 บาท หรืออยากได้รถเดิมๆ ในราคาเพียง 888,000 บาทนะครับผมติดต่อฟิล์มที่เบอร์ 0812417500 หรือที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผมหรือจะ test drive นะครับผม โทรมาหาฟิล์มที่เบอร์ 0812417500 นะครับผมสำหรับวันนี้ฟิล์มลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ